น้อยเดียวก็สิเสร็จละ บ่แม่นน้อยๆเลย เฮ็ดตั้งแต่พุ่นเอาโลด เฮ็ดมื้อละน้อยละน้อยมา เฮ็ดมาฮอดนี่ เหนื่อยมากเลย มื้อนี้ก็ดีแน่มีน้องชายมาซอย ก็เลยสิแล้วไวแน่ แล้วหมด ก็จะสิลงมือปลูก ป๊าด บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ ซั่วสิเอาออกแล้วหมด ใช้เวลาหลายวัน ซั่วสิแล้วมาฮอดนี่ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก มาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะ ออกมาฮั้วมาสวน มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยแม่ล่ะค่ะทุกคน เอาหญ้าออกจากนี่ล่ะค่ะนี่ ออกกะสิแล้วแล้วล่ะค่ะ อีกบ่หลายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีน้องชายมาซอยค่ะ กะว่าเสร็จเรียบร้อยก็สิเริ่มลงมือปลูกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เมื่อยแอแล บ่ง่ายเด้นี่ ซั่วสิแล้วนี่ โอ้ย ดินทราย ดินทรายทั้งนั้นเลย โอ้ย เบิ่ง บ่แม่นแคบๆเด้ กว้าง พุ้นนะ กว้างคักกว้างแน่ นี่คือล็อกที่สองเนาะค่ะเนาะ คิดว่าก็คือสิแล้วมื้อนี้แหละค่ะทุกคนค่ะ แล้วมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิลงมือปลูก แต่ว่าบ่มั่นใจว่าเม็ดบักอึ บักอึพันธุ์ของแม่ยายเพ็ญกับพันธุ์ของสามียายเพ็ญเนี่ยสิพอบ่ค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย เพราะว่ามันก็กว้างเติบเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นน้อยๆเด้นี่ กว้างเติบ ปลูกของใส่ ของอยู่ของกินเต็มปานนี้เนาะ ยายเพ็ญว่าแทบสิบ่มีหม่องย่างพุ้นล่ะค่ะทุกคนค่ะ ทุกชนิดที่ปลูกนี่ มันเป็นเคียเนาะค่ะเนาะ เป็นเคียเป็นพุ่ม กะสิเคียกะสิไต่ยาวไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แหละค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญมาทักมาทายเลยค่ะเด้อกับบรรยากาศ อยู่ในหัวในสวนทงไฮทงนาดีใจค่ะทุกคนค่ะ เขาเกิดดีทุกคนเบิ่งค่ะ มือนั่นเนาะ กำลังสิเริ่มโพแหน่บ่โพแหน่แนมแถบสิบ่เห็น แต่ว่ามือนี่ทุกคนเบิ่ง เขียว เขียวเต็มเลย เกิดดีมากเลย รุ่นอยู่ว่าสัน ยานเขาบ่เกิดให้เนาะค่ะเนาะ นี่บ่อยากที่ไถหว่านใหม่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าเขาไถหว่านใหม่ ใส่สิค่า เขาปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ ค่าใส่ใจเกี่ยวกับไถ พร้อมค่ะทุกคนค่ะเปลืองเนาะค่ะเนาะ โชคดีเกิดดี แต่ก็มันลุ้นอีกแล้วค่ะ มันลุ้นว่าฝนสิดีบ่เนาะค่ะเนาะทุกคน เขาสิตายบ่ โอ้เป็นชาวนานี่บ่เป็นเรื่องง่าย ลุ้นหลายอย่างหลายแนว หว่านเลยก็ต้องมาลุ้นอยู่กับฟ้ากับฝน มันสิตกดีบ่ปีนี้ ปีที่แล้วฝนดีแห้งค่ะทุกคนค่ะน้ำหลาย เบิ่งว่าปีนี้สิเป็นจังใด ทุกคนเบิ่งเขาเกิดดีค่ะ เกิดดีแห้งนะ จ้างเพิ่นหว่านให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ได้ใส่ มือกำหว่านหว่านเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ใส่เครื่อง หว่านเอา นะเกิดดีมากเลย พุ่น เกิดดีแห้งเนาะ โอ้ยพุ่น แปลงสิติดบ้านน้องสาว แปลงต่ำๆแปลงนั่นเนาะแนมไปเขียวปื้อเลยทุกคน มีแต่เขาเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ ทุกคนค่ะ ลุ้นว่าฝนสิดีบ่เนาะ จะเป็นกับมาทักมาทายเลยค่ะเด้อค่ะ มาซอยแม่ล่ะค่ะ อย่าเป็น ว่าสิขยายต้นมะเขือกรอบอีกค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นเบี้ยมันยังอยู่เนาะค่ะเนาะจะเป็นว่าสิ ขยายออกมาปลูกใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะ เตรียมหลุมก่อนค่ะทุกคน เตรียมหลุมปลูก มะเขือกรอบนี่แหละค่ะ เห็นเบี้ยมันยังหลายเติบเนาะค่ะเนาะแม่ยายเพ็ญว่า อยากปลูกให้มันหมดเบี้ยนะคะ แต่ว่า ก่อนหน้านี้ดินหมองนี้มันแข็งมากเลยเด้อค่ะ ทุกคน เนี่ยตอนนี้ฝนลงมาก็เริ่มสิ สอบมาเนี่ยเนาะค่ะเนาะดิน แต่ก็มีหินค่ะ แต่ว่าปลูกก็งามเลยค่ะ เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะเบิ่งค่ะ เริ่มจะเป็นดอกละ เนี่ย เริ่มเป็นดอกเป็น จอช่อสิเป็นหน่วยแล้วเนาะค่ะเนาะ เนี่ยดอกนี่ต้นนี้ก็เป็นดอก กำลังเริ่มงาม เดี๋ยวยายเพ็ญจะ หาพื้นที่ลงอยู่เนี่ย ให้มันหมดเบี้ยเนาะค่ะเนาะ ดินแข็งมากเลย ยายเพ็ญได้ไปอยู่มุมทางปุ่น สี่หลุมแล้วค่ะทุกคนค่ะ เนี่ย แต่หินเนาะค่ะเนาะ หน้ากระไรพ่อหยา มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศอยู่ในหัวในสวนแล้วค่ะ มาซอยแม่เนาะค่ะเนาะ ดีอยู่ค่ะน้องทรายมาซอยน้ำมือนี่ เอาหินทั้งนั้นเลย ก่อนอื่นยายเพ็ญกกราบขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะ ทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ เวลาเห็นมันเป็นหน่วย ออกดอกออกผล ก็ชื่นใจเนาะค่ะเนาะ อู้แต่ว่าหิน <laughs> หินคักขนาดเลย หินเยอะมากเลย นี่เป็นกระจิปลูก ตรงนี้หลุมนึงเนาะค่ะเนาะ เวลาหดน้ำหดหยังมันก็สิ นุ่มไปเองแหละค่ะทุกคนค่ะ รอบข้างเนาะค่ะเนาะ มันก็สิ งามอยู่ค่ะดินคู่สางนี่ ปลูกของงาม เป็นดินเหนียวเนาะค่ะเนาะ ดินเหนียวผสม หินเดี๋ยวยายเพ็ญจะลงมือปลูกเลยค่ะทุกคนค่ะ กาว่ามันติดแล้วจังใส่ปุ๋ยขี้ควายลงไปเนาะค่ะเนาะ เบี้ยมีหลายอยู่ เสียดาย มะเขือกรอบนี่คือมันอยู่ได้โดนค่ะทุกคนค่ะอยู่ได้โดน ต้นเก่าที่แม่ยายเพ็ญเก็บไปขายนี่คือ2 ปีแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะยังไม่ตายเลยเขาดูแล ดีก็นี่เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวยายเพ็ญเอาเบี้ยมาปลูกนี่เนาะค่ะเนาะ ปลูกลงไป แล้วก็รดน้ำเนาะ รอให้มันติดก็จัง อันนั้นค่ะทุกคนค่ะ จังเอาปุ๋ยขี้ควายใส่เนาะ เบี้ยใหญ่แล้วค่ะ เนี่ย มาปลูกทั้งพีค่ะทุกคนค่ะ พี่กับซี่หลุมเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ดินดีแน่ค่ะดินดำอยู่ แล้วก็งดน้ำเนาะค่ะเนาะ หญ้า เดี๋ยวค่อยเอาหุ่นหญ้าออกที่หลัง น้ำเนาะค่ะเนาะรอมันติดก่อนค่ะให้มันเกิดติดดีๆแล้วค่ะเนาะ อีกมุมนึงอยู่นี่ค่ะทุกคนค่ะ อยู่พุ่นอีกสองเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้สีงามอยู่ดอก ดินเหนียวดีมากเลย มะเขือนี่ปลูกง่ายค่ะทุกคนค่ะ ปลูกง่ายมาก ทน อยู่ได้โดน เอาหญ้าออกจากหน่วยเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศทางอื่นเป็นจังไดเนาะค่ะ ฝนตกบ่ค่ะทุกคน บ้านยายเพ็ญน่ะ รู้สึกว่า หลังจากที่ยายเพ็ญทักทายกับพี่กับน้องหมู่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ มีฝนมากค่ะทุกคนค่ะ แต่ว่าตกบ่แห้งแล้วก็บ่โดนค่ะ ตกแป๊บเดียวก็หยุดไป ยายเพ็ญน่ะ ออกมาซอยแม่เนาะค่ะเนาะสามียายเพ็ญบ่ได้มานำหรอกค่ะ อยู่บ้าน เดี๋ยวยังอีก ยังปุ่นเนาะค่ะเนาะ ใส่คู่สานี่แหละ เดี๋ยว ติดแล้ว เอาปุ๋ยขี้ควายมาใส่เนาะ แล้ว เพิ่นถอนต้น มาบ่หลายค่ะทุกคนค่ะบ่พอเดี๋ยวยายเพ็ญไปถอนต้นมะเขือเนาะค่ะเนาะ แม่ยายเพ็ญหด ผักละค่ะ แม่ยายเพ็ญเอาเบี้ยก่อนนู้เบี้ยมันใหญ่แล้วค่ะมันเริ่มออกดอกแล้วแม่ยายเพ็ญว่าจังซี่ละ ปลูกแล้วก็ ติดหน่วยเลยว่าสั่นว่า มันปลูกง่ายเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ต้นเขาก็สิมีหนามเนาะค่ะเนาะต้นน้อยๆแบบนี้หนามบ่ทันหลายดอกค่ะทุกคนค่ะ เวลาที่ต้นใหญ่แล้วนะอู้ หนามเยอะมากเลย ปลูกหลุมพุ่นละค่ะ มือกลองกับแม่น้องทรายเนาะค่ะเนาะ มือใหม่ <laughs> มือใหม่บ่รู้ว่า ฝีมือเป็นจังไดเนาะค่ะน้องทรายยายเพ็ญไทย คลิปให้นี่ มื้อนี้ได้จักต้นละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้ห้าต้นละค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญอยากสิปลูกไปเรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวหาแถวพุ่นเนาะค่ะเนาะ ปลูกไปนำล่ะค่ะ ปลูกอ้อมแถวคูสร้างบ่อปลาเฮานี่เนาะค่ะเนาะ กินดี มะเขืออันนี้ กะป่นกะแจ่วเนาะค่ะเนาะ ขายก็ขายดีพร้อม เสร็จแล้ว เดี๋ยวหดน้ำเนาะค่ะเนาะ ลาก็สิกลับบ้านแล้วค่ะทุกคนค่ะ ออกมาโดนแล้วค่ะ บอกสามีว่า ออกมาบ่โดนค่ะ ออกมาแป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ บ่อยากให้ลาวนำออกมาดอกมื้อนี้ เพราะว่าลาวเฮ็ดเวียกอ้อมบ้าน <laughs> ลาวก็เมื่อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ บ่อยากให้ลาวออกมาสวนนำเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ย้านลาวเมื่อย คลิปก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายเพ็ญก็สิได้ลาพี่ลาน้องก่อนล่ะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ ที่ติดตาม ที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอก ก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวยายเพ็ญสิหดน้ำค่ะทุกคนค่ะ หดน้ำก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ